รากฏการณ์ครั้งสำคัญขยาวงการเซรั่มกับออร่าบลูดับเบิลวิตามินซีเซรั่มพลัสไฮยาครั้งแรกในไทยกับการบรรจุวิตามินซี2ชนิดไว้ในแคปซูลอนุภาคขนาดเล็กเพื่อเสริมการทำงานของวิตามินซีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนวัตกรรมเนื้อเซรั่มแบบลิควิดอินเวส e e ม o ช i o n เนื้อสัมผัสเรียบเนียนไม่หนักผิว ครั้งแรกกับสารสกัดไฮยาเซเว่นมอบความชุ่มชื้นกับผิวทันทีเมื่อใช้ผสารกับครอสลิงไฮยาลูรอนิกแอซิดโครงสร้างตะข่ายอุ้มน้ําให้ผิวสมัมผัสที่เรียบเนียนเสริมด้วยที่สุดแห่งสารสกัดเกรปวายเอ็กซตรั ract, ให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นไบรท์เทนลให้ผิวขาวกระจ่างใสและอะโลเวร์เวอเตอร์มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวและดูอ่อนเยาว์เหมาะกับทุกสภาพผิวครั้งแรกในไทย ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ผิวสวยอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนอาร่าบลูด um ับเบิลไฟทามินซีเซรั่มพลัสไทยยาเพราะผิวสวยไม่ใช่แค่กระจ่างใส